สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ได้เวลาตะลุยมอนกันต่อ ล่า quest กันแบบต่อเนื่อง กินข้าวก่อน Attack แล้วก็ Punisher เหมือนเดิม ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ไปล่า key quest ตัวต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ ได้ skill หรือเปล่า โอเคได้ เราก็จะรับ quest ก่อน quest ของเรา3ดาว ตัวต่อไปก็คือตัว Nimble Snarf นะครับ ใน map ทะเลทราย รับมาก่อนเลย เป็น มอนที่เคยล่าในภาค 3RD นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก็ใน EP นี้ผมเลือกใช้เป็นดาบใหญ่นะครับผม ดาบใหญ่สายแร่พลังโจมตี100เหมือนเดิม คมเขียว ชุดก็เป็นชุดเริ่มต้นสร้อยเริ่มต้นแบบบ้านๆ แล้วก็สายที่ผมเล่นใน EP นี้ผมใช้เป็นสาย Valor style นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่น Valor ให้ดู แล้วก็เอา skill เป็น skill ตีแรงเข้ามานะ เป็น skill Lion จะช่วยทำให้เราตีแรงขึ้นนะ ถ้าใช้ skill นี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม item เอาไปตามนี้ มีที่ปิ้งเนื้อไปด้วยนะ เพราะว่าเผื่อได้ใช้นะผม stamina มันไม่ค่อยพอละช่วงนี้ เอาเนื้อกับที่ปิ้งเนื้อไป แล้วก็แมวของผมก็น่าจะใช้เซตนี้ยาวๆนะ น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับแมวนะผมเห็นไหม ทั้งสองตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ แบบรวดเร็ว นี่คือสายที่นิยมที่สุดแล้วสำหรับสาย Valor ลองลงมาก็จะเป็น Adept นะ Adept เป็นสายเคาน์เตอร์ แต่ว่า Valor เนี่ยมันเป็นสายโล่นะ คิดไม่ออกก็คือมันคือสายโล่นั่นแหละนะ มันเหมือนเรามีโล่ในอาวุธนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะ ก็สาย Valor มันเป็นสายที่เล่นกับการเก็บอาวุธนะ ทุกครั้งที่เราเก็บอาวุธมันจะมีโล่สีฟ้ารอบตัว แล้วเราสามารถกดค้างได้ มันจะเป็นโล่ให้เรานะ แบบนี้นะ ระหว่างที่เรากดค้าง มันก็จะสูบ stamina เราเรื่อยๆเลยนะ stamina จะไหลเรื่อยๆเลย แล้วก็เลือดด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ก็คือให้เราเอา item Mega Dash มาแก้นะ เราจะกดค้างได้เรื่อยๆ stamina จะไม่ลด มันเป็นการกดกางโล่นั่นแหละนะ ซึ่งระหว่างที่เรากดกางโล่ Valor อยู่ มันก็จะกันท่าโจมตีของ monster ได้นะ กันท่าโจมตีของ monster แล้วก็กัน skill ได้ ก็เอาง่ายๆมันคือการกางโล่นั่นแหละ กันได้ทุกอย่าง ยกเว้นอันที่กันไม่ได้นะ ยกเว้นก็คือมันจะมีท่า Hot Stream กับท่ายิง beam ที่กันไม่ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือท่าที่เป็น double hit นะ ที่มันมาพร้อมกัน มันจะกันให้ไม่ได้นะครับสำหรับ Valor นะ ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะว่าเคยโดนมาแล้วนะ เคยโดนมาแล้ว บอกได้เลยว่าถึงตายนะผม เพราะว่ามันกันให้ไม่ได้100%ท่าที่กันไม่ได้ก็ยิง beam Hot Stream แล้วก็ท่า double hit นะ มาพร้อมกัน double hit ที่มันมาพร้อมกันนะ กันไม่ได้ โดนทีนี่คือตายอย่างเดียว เพราะว่ามันกันได้แค่ท่าแบบ one hit นะ ท่าแบบ one hit ที่มันมาไม่พร้อมกันเนี่ย มันกันได้อยู่แล้วนะครับ ต้องกดเร็วๆนิดนึงนะ นิ้วต้องเร็วนะครับผม เวลากด Valor ration ไปก่อน แล้วก็ความพิเศษของสาย Valor ก็คือมันมีเกจ Valor ให้เก็บด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราเก็บ Valor Sheet เต็มนะครับ มันจะเข้าสู่โหมดValor State นะ มันจะมี buff แจกให้เราด้วยนะ ในแต่ละอาวุธมันก็จะได้ buff ไม่เหมือนกันนะ มันก็จะอย่างผมถือดาบใหญ่ใช่ไหม มันก็จะแจก buff ชาร์จไวให้ แล้วก็มีท่า dash ในโหมด Valor นะ ถ้าเราเก็บ Valor Sheet เต็มนะ บอกเลยว่าโกงมากนะครับ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะ สับไปก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ บอกเลยว่านี่คือสายที่นิยมที่สุดของสายดาบใหญ่แล้วนะ Valor ดาบใหญ่เนี่ย เพราะว่ามัน buff skill เข้ากันกับดาบใหญ่มากเลยนะครับ เราจะได้ชาร์จไวมาเลยนะ ถ้าเกิดว่าเข้า Valor Mode ซึ่งมันดีมาก วิธีการเก็บ Valor Sheet ก็ง่ายๆนะ ให้เรากดกางโล่ Valor แล้วก็กดโจมตีนะ แค่นี้เองมันก็จะเกจมันก็จะขึ้นไวมาก แล้วสำหรับดาบใหญ่บอกเลยว่ามันขึ้นไวแบบไวโคตรๆนะครับ ถ้าเรากดแบบกลางโล่แล้วกดชาร์จตีนะ เกจ Valor จะเพิ่มโคตรไวนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เล่นกับตัวนี้ต้องดูจังหวะนิดนึง ฮึบ อึบไปก่อน 1 2 3ไม่ทันงับก่อนงับก่อน เอาใหม่สิ ต้องรอดูจังหวะดีๆก่อน ชึบ ฮึบสับ มุดไปอีกแล้ว Sonic Bomb ต้องเข้า ไม่ติดด้วย Sonic Bomb ไปไหนจ๊ะ เล่นแบบ safe safe เอาไปก่อนหนึ่งดาบ นี่ดูสังเกตว่ามันจะมีเกจสีฟ้าๆนะ อยู่ตรง บนชื่อเรานะ บนชื่อน้องลูซี่นะ มันคือการเก็บเกจ Valor นะครับ บอกเลยว่า แรงแน่นอน ชึบสับไปก่อน กลาง สับหลัง กลาง ขอก่อนหนึ่งดาบ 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 เอาละ เข้า Valor Mode เอาไปมา ถ้า dash นี้ dash ได้นะครับ เข้า Valor Mode ละ เดี๋ยวจะมาโชว์ step ชาร์จไวให้ดู จึ๊บ1 2 3ฮึบ แรงจัดสะใจโดนใครก็ไม่รู้ เอาไปก่อนมา แล้วก็ Hunter Art จะใช้ท่า Hunter Art ให้ดู ท่า Hunter Art บอกเลยว่าแรง ฮึบ เอาไป ฮึบ ชาร์จ 1 2 3 แล้วก็ไม่โดนไงจังหวะนี้ ใช้ได้ครั้งเดียวต่อการ เก็บเกจ Hunter Art สับแรงๆไม่โดนเมื่อกี้ ฮึบ Valor ไม่ทัน โอเค รู้เรื่อง ค่อนข้างช้านิดนึงดาบใหญ่ แต่ไม่เป็นไร ชิบดูจังหวะ ครึ่งหลอดโคตรแรงตัวนี้ มา ฮึบสับหลัง สับไม่โดน dash Valor สับ เอาไปก่อน dash ตาม Valor ชาร์จ 1 2 3 ไม่โดนอีกแล้วมุด ไปก่อนละกัน เล็งใครจ๊ะ เล็งใครไม่รู้ ขึ้นเลยก่อนตาม ชาร์จ 1 2 3ฮึบ เอาไปก่อนเต็มหน้าชึบลบออก ชาร์จ 1 2 3ฮึบ ไม่โดน สวยงามเลย เกจจะหมดแล้วเกจเวเลอร์จะหมด สับ ไม่โดน หมดแล้วก็เก็บเกจใหม่ ไม่โดนอีกรัวๆ ไปโซนไหนหน้า ration หมดแล้ว ration เพิ่มเลือด ย่างกันย่างเนื้อกัน เพิ่มนะ เอา well done steak กัน ได้ rare steak ไม่ทันเอาใหม่ ต้องกดให้ตรงจังหวะมันจะได้ perfect นะแล้วมันก็จะได้ well done แต่ผมกดไม่ค่อยตรงหรอกกดไม่ค่อยเก่ง นี่ well done มาละอีกอันหนึ่ง วิถีของ hunter นี่ well done ใหม่ ขอใช้เพนบอลก่อนได้ไหมไม่รู้ว่ามันไปโซนไหนเหมือนกันตอนนี้ไม่ได้ปาเพนบอล แต่เราไม่รีบเราชิวๆอยู่แล้ว น่าจะอยู่โซน 3หรือเปล่า ชิปโอเคเจอ เพนบอล โดนไปก่อนเพนบอลได้อยู่ ทึบสับ สับหนึ่งดาบเดี๋ยว จังหวะนรก โจมตีไวอย่างนั้นเหรอ อันตราย ค่อนข้างโหดค่อนข้างอันตราย เพิ่มเลือด มา ค่อยๆเรียนรู้ทักษะ ชิบ ขอบคุณแมวฮิวให้ มีอะไรให้เล่นบ้างมาเลยจ้า มาทางนี้เลย ฮึบ เกือบโดนเอาระเบิดไปกิน หมาได้เวลา ชึบ ตกไปก่อน ตกขึ้นมาตกขึ้นมาได้หรือเปล่าทันหรือเปล่า ทันอยู่สวยงาม ฮึบ ฮึบ ชาร์จ1 2 3ฮึบปล่อยควงสว่านอีกสักทีหนึ่งฮึบแล้วก็ชาร์จ ชาร์จ เดี๋ยวชาร์จไม่ทัน ชึบ เก็บวิงวิงไปก่อนแล้วกัน ได้ชาร์จหนึ่งก็ยังดีเกตเวลเลอร์เกือบเต็ม ขอสับอีกสักหน่อย ควงสว่านอีกสักนิดนึงเข้าสู่โหมดเวลเลอร์ แบบเต็มรูปแบบ แล้วก็เก็บวิงวิงอีกหน่อยนึง สวยงาม ฮึบสับ ไม่โดน มา ชาร์จ 1 2 3เอาไปกิน1ดาบ เหมือนจะโกรธนะเหมือนจะโกรธ ฮึบ ออกก่อนจ้า เอาท่านี้ไปกิน ปาดเก็บดาบเพิ่ม damage หน้าดำตาแดง ขอแบบแรงๆทีเดียว ไปไหนดี ไม่โดนจ้า ฮึบ 1 2 3ไม่โดนอีกแล้วหูรัวๆเลย2ครั้ง ไม่โดนสักครั้ง อันนี้ เต็มหน้า ไปก่อนละกัน ใจท่าไม่ตายไม่เคยโดน ชึบ มาแล้ว Sonic Bomb อยู่ไหน ชอบมุดอย่างนั้นเหรอ เอาไปก่อนหนึ่งดาบแล้วกันฮึบ Sonic Bomb Sonic Bomb ไม่ติด ชึบขึ้นมาแล้ว ชาร์จ 1 2 3ฮึบปล่อย กวดลานวัดอีกหนึ่งที ชึบค่อยๆเล่น สเต็ปจุก วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา เดี๋ยวนะเปลี่ยนโซนเหรอ เปลี่ยนโซนอีกแล้วไปกันต่อ ไปโผล่ที่โซน2รับอาวุธก่อน เสร็จแล้วเราก็รีบตามไปนะโซน2นะครับ โซนใกล้บ้าน ข้ามโซนไกลเหลือเกิน วิ่งตามไปก่อนเรื่อยๆบอกเลยว่าเป็นสายที่มันมากนะ แล้วก็แรงด้วย เวเลอร์ดับใหญ่ มาแล้วจ้าอากาศร้อน อยู่ตรงนู้นเลย ต้องเล่นแบบรัดกุม มุดอีกแล้ว กูดิ้ง สเต็ป พื้นที่ต่างระดับ มาแล้วมาแล้ว เปาๆกับโซดาช่วยกันล่อให้หน่อย เดี๋ยวที่เหลือจัดการเองนี่สเต็ปพื้นที่ต่างระดับ สั่นสั่นสั่น เอาไปก่อนหนึ่งดาบเอาไปก่อนหนึ่งดาบไม่รีบ เข้าหลังก่อนเข้าหลังก่อน ชึบเอาไปอีกหนึ่งดาบสวยงาม ชึบ สับอีกหนึ่งดาบ เอาไปอีกหลบอย่างนั้นเหรอ ต้องรีบเข้า Valor Mode เพราะว่าอยากได้ชาร์จไว ชึบ มา ทางไหนดี สเต็ปพื้นที่ต่างระดับ 1 2 3ฮึบ แลกกันเข้า Valor Mode ฮึบ สับไปอีกสะดุ้งชึบ ไปก่อนไปก่อนไม่โดนยังก่อน ชึบชาร์จ 1 2 3ฮึบ เน้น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  สกิดนิดนึงลูกกระจอกโอ้โหสกิดรัวๆ ไปก่อนดีกว่าจะตาย เพิ่มเลือด ไปกันต่อ สเต็ปพื้นที่ต่างระดับเทค ฮึบ เอาไปอีก เวลเลอร์ เวลเลอร์ทันเวลเลอร์ทัน ชึบ เอาไปอีก สะดุ้งสะดุ้งมีอาการออก ไปก่อนดีกว่า โดดข้ามไปแล้วก็โดดข้ามมางงงงงงสเต็ปนี้ มีงง ชึบ วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา ชึบ ชาร์จ 1 2 3ปังเข้าไปปังเข้าไป ชึบเวลเลอร์ทันอยู่แต่ก็เลือดจะหมดตัวแล้วไปดีกว่า เพิ่มเลือด ดึง ไปอีก เพิ่มเลือดต่อ หมดแล้ว ลุย ชึบ ชึบ เอาไปอีกสับ เอาไปอีกปาด แล้วก็ เอาไปอีกสับชึบ ไม่โดน ปาดจ้า แล้วก็ปาด หนึ่งทีเก็บดาบ เหมือนจะ ยังไงเปลี่ยนโซนเหรอ ตามก่อนนะตามก่อน มาแล้วจ้า ตามมาติดติด ขอสักดาบหนึ่งสิ ขอสักดาบหนึ่งได้ไหม ดำอีกแล้ว เวลเลอร์หมดแล้วด้วย เก็บเวลเลอร์ใหม่กันนะ ไม่ขึ้นมาสักที อยู่ข้างในนี่อ่ะ อยู่ข้างนู้นโอ้โหอยู่โคตรไกล เหมือนจะหิวหรือเปล่าเหมือนมีอาการ เราชาร์จตีได้นะ แต่ขอก่อนหนึ่งดาบไม่ต้องชาร์จนี่ดูความแรง ขอแบบเปิดประเดิมถ้าไม่ตายเพราะว่า ใช้2ทีแรกไม่โดน ก็เลยไม่อยากชาร์จตีสดๆไปเลย แล้วรอบนี้ขอชาร์จก่อน เอาไปก่อน ขอชาร์จเก็บเกจก่อนนะแป๊บหนึ่ง เหมือนจะโกรธนะเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วน่ากลัวน่ากลัว ต้องค่อยๆเล่น ไปทางนู้น จึ๊บอยู่ข้างหน้าไม่ค่อยดี ออกก่อนออกก่อน อยู่ทางนี้จ้า อยู่ทางนี้เลย จึ๊บ โดดทันโดดทันอยู่ เดี๋ยวโอ้โหไม่มีทางออกไม่มีทางออกไม่มีทางออก ชึบ โอ้โหเสียจังหวะเสียจังหวะเปลี่ยนโซนเลยไม่ได้ตกมันขึ้นมา เปลี่ยนโซนเสียจังหวะ เอาโห ห่างโคตรกว้างเลยยังจะโดน ไปดีกว่าโดนห่างฟาดฟาดห่างจระเข้ที เลือดเกือบหมดหลอด มันไล่มาแล้ว เพิ่มเลือด ไปกันต่อ ชึบ โดนนะโดนนะแบบนี้เจอ สเต็ปเข้าหลังชึบ ชาร์จเก็บเกต เอาไปก่อนเอาไปก่อนสะดุ้ง ชึบเอาไปอีก สวยงามสวยงาม ชึบสับ ออกก่อน ไม่โดน สับอีก โดนจริงแต่ขอ Valor Mode ก่อน ชึบไปแล้วจ้า เข้า Valor Mode เรียบร้อยก็สบายใจ เพิ่มเลือด ชึบ กระโดดไปไหนไม่รู้เพิ่มเลือดอีกที อยู่ตรงนี้เลยมาสิ มาอีกรอบหรือเปล่า ไม่โดนมา ฮึบ ปังเข้าไป เอาอีกปังเข้าไปไม่ต้องชาร์จ เล่นแบบสเต็ปตีไวไปก่อน ต้องดูจังหวะดีๆ มาแล้ว มาอีกรอบหนึ่งลิงแมว มาอีกรอบหรือเปล่าหยุดแล้ว ชาร์จ 1 2 3โอ้โหมุดหนีมุดหนี ยังไง ไม่โดน ตาม1 2 3เอาหน้ามามอบเอาหน้ามามอบ จึ๊บ ชาร์จอีก1 2 3โดน กวดลานวัดไม่โดน ชึบ ไปกันต่อ ไม่โดนใครทั้งนั้น วิ่งวนเวียนแล้วก็เวียนวน ไม่โดนยังก่อน ชาร์จ1 2 3ฮึบ โดนทั้งตัวเล็กโดนทั้งตัวน้อยโดนทั้งตัวใหญ่ฮึบโดดก่อน เกือบไป ชาร์จ1 2 3ฮึบ เอาไปก่อนไม่โดนโอเค ฮึบ โหจังหวะเก็บดาบพอดี เพิ่มเลือดที่เผลอดึง ไปกันต่อ ทางนี้จ้า ไม่โดนใครทั้งนั้น อีกรอบหนึ่ง ไม่โดน ฮึบเจอสเต็ปนี้หน่อยเป็นไง ขอเก็บดาบแล้วก็ชาร์จไม่ต้องชาร์จละฟันไปเลยแบบไวๆถ้าไม่ตาย จึ๊บ มามันน่าจะโกรธอยู่นะ ก็เลยไม่กล้าชาร์จ กลัวมันสวน เหมือนจะเปลี่ยนโซนนะครับเปลี่ยนตาม รับอาวุธก่อน เวลดอนสเต็ก1อัน แล้วก็ไปกันเลยพร้อมลุย stamina กลับคืนมาเหมือนเดิม มันจัดสะใจ ชึบชาร์จ เวลเลอร์ทันเดี๋ยวก่อนนะ เย็นๆมีอะไรค่อยคุยกัน ขอชาร์จหน่อยได้ไหม เก็บเกต ชึบ ไม่โดน ชึบสับ ชาร์จ อีกนิดนึงฟัน ชึบ ไม่โดน เอาไปอีกหนึ่งดาบ ชึบ สับตามหลังตามหลัง ขอดาบเดียวพอชึบ สับไปอีก เก็บเกตต่อโอ้โห เดี๋ยวนะมีอาการมีอาการ ชึบ เปลี่ยนโซนกลับครับ เพนบอลได้ไหม เหมือนเพนบอลจะหมด ไปโซนไหนหน้า ชิบ ไปกันต่อวิ่งตาม เพลงยังเงียบอยู่นะตอนนี้ โซนนี้ ถ้าเป็นโซนนอนน่าจะเป็นโซน3นะ มอนทุกตัวจะไปนอนโซน3ชึบ โอเคเจอนะครับ ขอใช้ท่าไม่ตายก่อนเลย ปาดมาหน้าดำตาแดง ได้เวลา ขอแบบเอาหน้าแบบจังๆนิดนึง ยังไม่ตาย ชึบ ยังไม่ตายอย่างนั้นเลยเอาไปอีก ปาด ซ้ายแล้วก็ปาดขวาเอาไปสั่นสะท้าน ชึบ ตกขึ้นมา ชึบ ตกขึ้นมาเลยเอามาฟันต่อสวยงาม เจอกัน อยู่ใน Valor Mode ชึบชาร์จ 1 2 3ฮึบ สับเข้าไปเบิ่มเบิ่มชึบ ชาร์จเข้าไปอีก ฮึบ ชาร์จเข้าไปฟันเข้าไปอัดเข้าไป damage ฮึบ เน้นเน้นชึบ แดดออก มันจัด ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไม่โดนใครทั้งนั้น ก็มา ฮึบ ไม่โดน อีกรอบหนึ่ง ยังก่อน ชึบ เอาไปอีกอัด damage ไม่โดนยังก่อน ชึบ ปาดสะดุ้งสะเทือน1 2 3ฮึบ เบิ่ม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  ระเบิดเป็นโกโก้คันแบบต่อเนื่อง ชึบ นี่บอกเลยว่า คอมโบ โคตร โหดโคตรอันตรายโคตรเยอะ ลำแบบสเต็ปลำดาบใหญ่ ลำแบบลำมั่ว บอกเลยว่ารุนแรงจัดดาบใหญ่เรา มีวิงวิงด้วยเก็บวิงวิงก่อน สวยงามไววันเทียก็จบกันไปสำหรับการล่านิมเบอร์สนาบด้วยดาบใหญ่สาย Valor ของดีที่ควรเล่นตั้งแต่ต้นเกมเพราะว่า มันไม่เปลือง stamina แล้วมันก็แรงมากด้วยนะครับ จะประมาณนี้นะ นี่คือสายดาบใหญ่ที่นิยมที่สุดแล้วนะ เวเลอร์ดาบใหญ่ บอกเลยว่า มันจัด ของก็ประมาณนี้ แมวเก็บของได้เยอะมาก เราใส่ skill Get Healing Pro มานะ มันก็เลยเก็บของได้เยอะมากเลยนะ แมวเรา ค่อนข้างดีครับ ประมาณนี้นะ ของเก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ของต้องใช้ 24 นาทีนะครับ ก็จบกันไปแล้ว สำหรับ Key Quest Nimble Snap โอเค ก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้ ประมาณนี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ